เนื้อแน่นมากขาวด้วย
เนื้อแน่นมากเลย โอ้ยขาวด้วย
เนื้อ
หวานมากเลยเหมือนอันนั้นเลย
เราจะไม่ได้แก้เผ็ดแค่ผู้ชายคนนี้เราต้องแก้ทั้งคู่
แซ่บ เออก็เขามีแล้วก็มียอมค่ะให้น้องไปเลยค่ะรางวัลนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เราก็เคยเจอกับน้องมิ้นครั้งแรกนะคะแล้วก็ขอละลายพฤติกรรมกันหน่อย น้องมิ้นคะเราขอถามแบบคำถามเด็ดๆแบบจี๊ดๆก่อนที่เราจะไปกินอะไรแซ่บๆกันหน่อยนะคะ รับไหวหรือไม่นะ
ต้องลองดู
อ่าอ่า รับความแซ่บของน้องมิ้นระดับไหนคะให้เต็มร้อยให้ระดับไหน
เก้าสิบเก้า
โอ้โห
แล้วคือถ้าถามมาแล้วไม่แซ่บนี่คือก็คือแบบไม่ได้นะ
เออไม่ได้นะไม่ได้นะซึ่งวันนี้จะพากันไปกินอะไรคะ
ของแซ่บแซ่บ
มีผู้ชายหล่อ
อุ้ยหล่อจริงหล่อจริง
เราอยากได้ แกล้งชมไหม
หล่อจริง
เราไปบอกเขาว่าเราจะดูแลตลอดชีวิต
มาจากวิภาวดีรังสิตก็คือเราก็แบบมุ่งหน้ามุ่งหน้าไปทางแบบรังสิตเจอดอนเมืองก็จะเจอแบบว่าสำนักงานเขตดอนเมือง แล้วก็แบบเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยตรงมาเรื่อยๆเจอปั๊มปตทเลยปั๊มมานิดนึงก็ถึงเลยแล้วคือเขามีที่จอดรถด้วย
โอ้ดีจัง
มาถึงพี่สิก็เหมาแผงลอตเตอรี่เลยอะไรยังไงอะไรยังไง
อ้าวเมาแล้วเหรอ อ๋อก็เมื่อคืนน่ะพี่อะฝันว่าพี่อะไปอยู่ที่หน้าแผงลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าแผงแต่ไม่มีให้ซื้อเลย
ก็คือเขาไม่ได้ให้ซื้อ
แล้วพอตื่นมาก็ทำตามความฝันค่ะซื้อเลยซื้อเลย
ก็คือเหมาหมดแผงแล้ว
เหมาแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้าน
ตำจังโก้ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเราก็หิวมากเมื่อกี้ก็แบบเอาตังค์มิงไปซื้อหวยด้วย <laughs> คือตังค์เงินสดไม่พอแล้ว
ไม่ เดี๋ยวพี่สีก็รวยแล้วพี่สีก็ต้องเลี้ยงหนูวันเนี้ย
แต่วันนี้เลี้ยงพี่ก่อนพี่ตังหมด
แต่รอบหน้าพี่ต้องเลี้ยงหนูนะ
โอเค อย่ารอบหน้าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยง
ทุกคนเป็นพยานนะคะว่าพี่สีจะเลี้ยง
โอเคไปเราไปร้านกัน อุ้ยตอนนี้อาหารก็ครบแล้วก็คือน้องอะยังไม่ทานอะไรน้องอยากน้องจองอันนี้แล้วน้องบอกว่าจองอันนี้นะคะ
คือปลาดูแบบกรอบมากพี่สี
ใช่แล้วคือแต่ละอย่างแบบน่ากินมากจริงๆอันนี้คืออะไรอะตำถาดใช่ไหมคะ
ปูปลาร้ายั่วๆจ้า
ของโปรเลยอันนี้คือยำวุ้นเส้นโบราณนะคะอันนี้ก็เป็น ไก่ทอด ดูแบบว่า <laughs> เหมือนหนูกิน อันนี้คืออะไรคะ
ตำหน่อไม้
เออซึ่งเขาเรียกว่าอะไรเราไม่เคยกินเลยอะคือแบบเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนปกติมันเป็นหน่อไม้อาจจะเป็น
ใช่ ซุปหน่อไม
ซุปหน่อไม้ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นตำเลยนะคะเหมือนส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
้
อันนี้ก็ของน้องค่ะน้องอธิบายเลย
อันนี้นะคะก็เป็นเมี่ยงปลาทับทิมนะคะแบบน่าทานมากคือปลาเขาแบบดูกรอบมาก
อืม คือน้องจองตั้งแต่มาเห็น
แล้วก็แบบ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อันนี้คือแบบ อันนี้ขอนำเสนอค่ะ ดูหน้าตาน่ากินมากเลย มันคือไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟนะคะ ซึ่งมันน่ากินมาก เราจะมาเริ่มจากหอย ลาเล่นนะคะ วันนี้จะมากินไข่ตุ๋น หอยใหญ่มากค่ะ
หอยใหญ่
แต่น้อยกว่าของหนูนิดนึงหมายถึงหอยที่บ้านหนูเลี้ยงหอยจุ๊บไว้อืมอันนี้หูหอยตัวใหญ่มาก
เพราะว่า
หอยเต็มปาก
อืม คือมันแบบหอมกระเทียมเจียวด้วยอะ
อืม
แล้วก็แบบละมุนมาก แบบละลายในปากเลยค่ะทุกคน
มันคือไข่ตุ๋นต้มจืด
ใช่เหมือนแบบแกงจืดอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นไข่ตุ๋นแต่ว่าถ้าแกงจืดก็จะจืดเลยแต่ว่าอันเนี้ยจะแบบ
อืม ไข่ตุ๋นอร่อย
มีแบบ หอมหอมกระเทียมเจียวอ่ะมีแบบรสชาติกระเทียมเจียวด้วยอร่อยมาก
อืม นุ่มมาก นุ่มแบบเออแบบนุ่มจริง
ใช่
อร่อยมากค่ะ มันแบบเหมือนน้ำซุปมันดีด้วยเนาะ น้ำซุปมันเป็นเหมือนน้ำซุปแกงจืด
ใช่ใช่
ซึ่งมันแบบรสชาติดีมาก โอ้
กุ้งใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มาก อันนี้คือของโปรดเรา ส้มตำปลาร้า อืมแซ่บมากแล้วก็เผ็ดมาก แต่ว่ามันอร่อยมาก เหมือนเจ้าของร้านเขาบอกว่า คือคุณยายใช่ไหมคะเขาแบบไปแข่งส้มตำมาอย่างเงี้ยไปตำส้มตำที่ไหนก็ชนะ คือเข้าใจแล้วคือแบบเขาไม่ได้อวยตัวเองนะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆ ลองชิมลองชิม มันอร่อยมากแล้วก็ชื่อตำจังโก้นี่มันมาจากที่ว่าเขาอะไปแข่งที่ไหนก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำส้มตำขาย แล้วก็เป็นชื่อตำแล้วก็จังโก้มันสมัยก่อนคือเหมือนคุณตาเขาชอบแบบว่าคาร์บอยเป็นคาร์บอยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบจังโก้แก๊งคาร์บอยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นตำจังโก้ใช่ไหมอร่อยไหม
อืม อร่อยอร่อยมาก
คือแบบ เด็ดมาก เด็ดมากจริงๆแบบคือเราเข้าใจแล้วว่าคำว่าแบบไปตำที่ไหนก็อร่อยคือ อันนี้จริงๆ
คือแบบมะละกอเขาแบบกรอบมาก
มันอร่อยมากอ่ะ คือไม่รู้ไม่มีคำอธิบายใดๆนอกจากคำว่าอร่อย ยำวุ้นเส้นโบราณ ซึ่งมันไม่เหมือนกับปัจจุบันนะคะ มันโบราณ <laughs> มันคือยำผสมลาบจริงๆใช่ไหมมันเหมือนลาบด้วย แล้วก็เป็นเหมือนเป็นยำด้วยอะออกมาลงตัวค่ะ แล้วก็ลงท้องแล้วด้วยตอนนี้ อืมอร่อยมาก ฟิน ไก่ทอดคนละชิ้น อันนี้คือไก่ทอดนะคะทุกคน สูตรคุณแม่ ซึ่งแม่เราไม่ได้ทำ
แม่เจ้าของ
แม่เจ้าของร้าน อันนี้อ่านเรามาคนละชิ้น ชอบกินกระเทียมเจียวเอ้ยหอมเจียวอะไรแบบนี้มา
นี่หอมเจียวใช่ใช่
ชอบบอ ไอ้คือชอบนะ ชอบเคลียร์ออก แล้วว่าเราขออนุญาตใช้คุณมือนะคะ ชิ้นแบบเขาชิ้นใหญ่เนาะ รสชาติเป็นไงคะ
แบบว่ากินกับหอมกินกับหอมเจียวแล้วคือแบบอร่อยมาก
จริงเหรอ
พี่ต้องลอง
อือหือแข็งมาก
แล้วกระดูก
กระดูก หนังเขากรอบเนาะ คือเขาหมักมาได้ลงตัว คือแบบไม่ได้รสชาติจัดจ้านมาก แต่ว่ามันแบบอร่อยแบบ
คือแบบเด็กก็ทานได้อะไรเงี้ยแบบ
ก็พอดีใช่แบบพอดีพอดี หน่อไม้ยั่วๆจานไหนท่ายั่วหน่อยค่ะ ขอกินข้าวยั่วกินหน่อยค่ะ เออโอ้ยน้องจะแบบน้องกำลังจะอมแล้วหรือว่าอะไร กิน
อุ้ยเราต้องกินทางอันเลยใช่ไหม
กินเลยทั้งอันใช่ค่ะใช่อ่ะ อืม เป็นไงคะรสชาติ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ต้องให้ชิมเองเนาะบอกให้ชิมเอง โอ้ อันนี้มาเป็นแท่งเลยทุกคน อืม เฮ้ยอร่อยวะ
กรอบมากปกติแบบไม่กินหน่อไม้อะแต่อันนี้อร่อยมากเนาะ
อืม อืม อร่อยมาก มันกรอบ คือปกติอะสิเคยกินหน่อไม้ดองเนี่ยกลิ่นดองมันจะเหม็นมาก แต่อันนี้คือน้อยกลิ่นน้อยมาก รสชาติคือแบบคล้ายกับส้มตำแต่ว่ามันอร่อยแบบรสชาติเหมือนจะคล้ายกันแต่ว่าความลงตัวอันนี้มันก็
คือไม่คิดว่าแบบเอาหน่อไม้มาทำอ่ะแล้วมันจะแบบเข้ากันกับส้มต
เออใช่ไหม เออใช่มันเหมือนมันเหมือนซุปหน่อไม้คล้ายซุปหน่อไม้นึกภาพซุปหน่อไม้ออกไหมคะแต่ว่ามาเป็นส้มตำอ่ะแต่โดยใช้รสชาติของส้มตำอ่ะประมาณนั้นเลย เดี๋ยวพี่จะให้น้องมิงนะคะ กินปลาตัวนี้แต่ให้คิดว่าเนี่ยปลาตัวนี้เป็นผู้ชายแบบถ้าน้องมิงเจอผู้ชายจะเป็นยังไงอะถ้าเนี้ยปลาตัวนี้เป็นผู้ชาย
ำหนูก็จะกินทั้งตัว
โอ้โห
ขอถุงนะคะ
เอากลับไปกินคนเดียวใช่ไหมคะไม่แบ่งใครน้องมา
ขอถุง ไม่ได้เราต้องกินทั้งตัว
น้องมาใหญ่มาก น้องมาใหญ่มากเราเล่นยังไงดีอะทีเนี้ยเราจะเอาที่ไหนกินล่ะคะ
สี่จานของพี่ปลาของหนู
อ๋อ โอเคค่ะอันนี้ของพี่เป็นแบบบรรดากิ๊กๆของพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่ฟาดเอง
ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้พรีเมียมมากเพราะว่าเนื้อแน่นเนื้อแน่นเนื้อแน่นมาก
โอเค เออแน่นมากเลยค่ะมาฟิตปังใช่ไหมคะฟิตปัง
หมายถึง แน่นอน
ไม่ถึงเนื้อปลาใช่ไหม
กล้ามหรือเปล่า
อ๋อ <laughs> ปลามีกล้าม
อืมเฮ้ยแต่ว่าเนื้อเด้งมาก
อะไรเด้งนะคะ อะไรเด้งนะคะ
เนื้อเด้งมาก
นี่เราคิดอะไรอยู่เราคิดแบบเราคิดดีไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เนื้อขาวด้วย
โอ้ยขาวด้วยชอบขาวๆด้วยใช่ไหมคะเนี่ยแบบสงสัยต้องแย่งแย่งแย่งเราต้องแย่ง
เนื้อขาวด้วย ไม่ได้ปลาตัวนี้ไม่ได้
เราอยากแย่งน้องเลย
คือเราก็เหมือนแบบเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
มันดูแบบ ใช่โอ้เราแซ่บพริกทั้งสวนอะไรยังก็สู้พี่ไม่ไหวนะบอกเลย
เพราะเราแซ่บ
ใส่พริกทั้งสวนมาก็สู้แซ่บสู้พี่ไม่ได้อะ
พี่เป็นพริกใช่ไหมหนูหนูเด็ด
ใช่ โอ้
หนูเด็ด
ยอมค่ะ ให้น้องไปเลยค่ะรางวัลนี้
อืม
<laughs> เป็นไงคะรสชาติน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
อะไรเหมือนพี่
อร่อยเหมือนหนู
เอา <laughs> ไม่ยอมกันเลยอะ
เพราะว่าปลาตัวนี้เป็นของหนู
เอาคือแบบน้องเขาไม่ยอมเราเลยอะทำไงดีอะทุกคน
แต่เพียงผู้เดียวนะคะ
เป็นไงเนื้อแน่นแน่นแล้วฟิตมาก
พี่สิต้องชิม หนูให้ชิมแค่แบบนิดนึง
นิดนึงเหรอ
นิดนึง
ขอเขาเรียกว่าอะไรลมเลียนิดนึงนะคะเฮ้ยปลาเนื้อหวานมากค่ะ หวานมากเลยเหมือนอันนั้นเลย
หืม
เหมือนมะม่วงแบบสุกแล้วหวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
มะม่วงสุกแล้วนี่อันนี้มันแบบน้ำหวานๆปะ
น้ำมันหวาน
น้ำหวาน
น้ำมันหวาน
คือเยอะมากค่ะทุกคน
กินสับปะรดเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเลยหวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อไม่ถึงน้ำจิ้มใส่สับปะรดนะ
สับปะรดลูกใหญ่มาก
อืม หวานไหมคะ
อืม หวาน
หวานเหมือนอะไรอ่ะ คิดดีไม่ได้เลยอ่ะทุกคน แล้วก็ขอฟาดนี่ก่อนนะคะ
เฮ้ยเขามีอันนี้ด้วยเส้นขนมจีน
แล้วอยากกินไข่ค่ะ อยาก เออ <laughs> หมายถึงไข่ตุ๋นค่ะไข่ตุ๋น เนี่ยคิดดีไม่ได้เลยนะเราอ่ะนุ่มเด้งมากค่ะเด้งเด้งดีเด้งในปากไข่ค่ะไข่มันแบบไข่ตุ๋นเนี่ยมันนุ่มและเด้งในปากดีค่ะ อืม
ต้องทำอย่างนี้เปล่า
ใช่ใช่ <laughs> มีความ เตาลิ้นก็มา มีวิธีแก้เผ็ดยังไงว่าเราเผ็ดแต่แบบแก้เผ็ดของเราเนี่ยไม่ใช่แบบกินน้ำกินนมอย่างงี้นะแบบแก้เผ็ดผู้ชายเนี่ยมีมีประสบการณ์อะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ก็แค่แบบแฟนมีกิ๊กเราแบบเราก็จะแก้เผ็ดผู้ชายคนเนี้ย
โอ้
คือแบบ
ต้องแซ่บ
เราจะไม่ได้แก้เผ็ดแค่ผู้ชายคนนี้เราต้องแก้ทั้งคู่
เออมันเป็นไงมันแบบ
หนูก็แค่ ไปคุยกับแฟนเขา
โอ้
แฟนของกิ๊ก
คือแบบโอ้เหมือนแบบกิ๊กเขาก็มีแฟน
กิ๊กเขาก็มีแฟน
อ๋อแล้วมิ้งก็เลยแบบไป
ไปคุยกับแฟนเขาก็เขาคุยกับแฟนเราได้เราก็คุยได
ไปแฟนเขาไป โอ้
้
ยแซ่บไม่ไหวอันนี้
ต้องลองนะคะวิธีนี้คือแบบกินขาด
อืม แล้วสุดท้ายเป็นไงสุดท้ายแบบ
เราก็ทิ้งผู้ชายทั้งคู่เลยเพราะว่าเราสวย
โอ้ เราสวยโอ้โหเราสวยมากคือแบบอยากได้อารมณ์นี้บ้างจัง
ถ้าอยากถ้าอยากแซ่บแบบนี้เราต้องทำแบบนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวรอนะแต่ไม่มีประสบการณ์นั้นเลยอ่ะ
ไหนไหนพี่สิมีวิธีแก้แก้เผ็ดของพี่สิยังไง
ของพี่เหรอแบบถ้าแฟนมีพริกพี่จะเป็นแบบเด็ดขาดแบบไม่เอาพอ ปากเนี่ยปากบอกว่าพอแต่จริงๆอะรับหลังกล้องคือแบบตัวเองอย่าไปตัวเองอย่าไป ไม่เราจะมีวิธีแก้เผ็ดของเราก็คือแบบว่า คือถ้าเขามีกิ๊กเราก็มีกิ๊กจบ เออถ้าเขามีแล้วก็มี แล้วสุดท้ายแล้ว
เจ้ากังเจ้ากัง
เออสุดท้ายเราก็ไปคบกับกิ๊กเนาะแฟนเรามันจะแบบเออใช
เออแล้วก็ทิ้งของเก่าเอาของใหม่ไปเล่ย
แฟนเรามันจะแบบเจ็บใจเจ็บใจอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราแบบสุดท้ายพอออกมาแล้วก็ชีวิตดีอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันสวยกว่าฉันสวยกว่าแฟนเธอนะเนาะ
ใช่
<laughs> บอกเลยนะ ฉันแซ่บกว่าเยอะแซ่บเหมือนพริกทั้งสวนอะ ตอนนี้อิ่มมากเลยอ่ะ
อิ่มมาก
คือใครที่อยากจะมาแซ่บมาอะไรกับเรานะคะ ก็มาได้ที่ร้าน
กับเรา ตำจังโก้ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่แถวย่านดอนเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องมิ้งมากๆเลยนะ ที่แบบว่ามากินกับเราแล้วแถมยังต้องมาเลี้ยงเราอีก
เพราะว่าพี่สิ เหมาลอตเตอรี่หมดแผงตั้งแต่ยังไม่เข้าร้านเลยค่ะทุกคน
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวพี่เออ
รอบหน้าคือพี่สิรวยแล้วรวยแล้ว
รวยแล้วอย่ารอบหน้ารวยแล้วจะจะพาไปเลี้ยงอีกนะคะ ไว้แบบเรามาเจอกันใหม่ได้เนาะแบบว่า
ได้ได้
เออแบบว่าเผื่อแบบว่าพี่ถูกหวยพี่จะไปเลี้ยงน้องมิ้งที่ไหนก็รอดูกันนะคะ <laughs> ใช่อร่อยแน่นอน
ได้ ก็คือของอร่อยใช่ไหมของอร่อย
บ๊ายบาย